สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพบสุข channel นะครับ วันนี้ผมจะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับการประปาส่วนภูมิภาค มานำเสนอนะครับ ก็คือการประปาส่วนภูมิภาคก็มี Line Official ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับการว่า ยกที่ทำงานของการประปาเนี่ยลงมาไว้ที่นี่ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเพื่อความสะดวกกับผู้ใช้น้ำหรือประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับการประปาส่วนภูมิภาคก็สามารถเข้ามาดูได้ ดังนั้นการที่จะเข้าไปดูเราก็ต้องมีการลงทะเบียนต่างๆนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆอยู่ในหน้า Line Official ตัวนั้นโดยเฉพาะผู้ใช้น้ำนะครับ บางคนก็จะถามผมว่า เอ๊ะค่าน้ำมันหน่วยละกี่บาท แล้วก็ ท่อแตกท่อรั่วจะต้องแจ้งใคร ติดตั้งประปาต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หรือว่า ค่าน้ำมันต้องจ่ายได้ที่ไหน หรือว่าเมื่อเราทำบิลค่าน้ำหายอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะโหลดบาร์โค้ดจาก Line Official ตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถนำไป จ่ายที่จุดบริการต่างๆได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมไป สอนวิธีการสมัคร Line Official ตัวนี้กันเลยนะครับ ไป เมื่อเข้าหน้าจอของเรานะครับ แตะไปที่ Line นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ แตะ ที่หน้าหลักมุมด้านซ้ายล่างนะครับ มีรูปบ้าน แล้วแตะไปที่รูปสัญลักษณ์คนบวกที่มุมด้านบนขวา แล้วแตะไปที่แว่นขยายมุมด้านบนขวา ค้นหา พอมาหน้านี้เราจะใส่ตรงที่ว่าโปรดใส่ ID แล้วก็พิมพ์คำว่า @pwathailand ลงไป เมื่อพิมพ์แล้วเราก็กดที่แว่นเขียวเพื่อค้นหา เมื่อค้นหาเราจะเจอการประปาส่วนภูมิภาค เป็นเพื่อนกับคุณแล้ว และเราก็กดที่แชทเพื่อเข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆได้ สำหรับผู้ที่ใช้น้ำนะครับ สามารถกรอก การลงทะเบียนตั้งค่าการใช้งาน เข้าที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือลงทะเบียนเข้าใช้งาน อันนี้คือด้านบน แล้วเราก็เลื่อนลงดูนะครับ ด้านล่างจะเป็น ลักษณะนี้ ทีนี้เราจะกรอกข้อมูลลงไปนะครับ เราจะใช้เลขผู้ใช้น้ำ 11 หลักที่ผมวงไว้เนี่ยครับ กรอกลงไปนะครับ กรอกลงไป ตรงเลขที่ผู้ใช้น้ำนะครับ แล้ว ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไป เสร็จแล้วใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วเลื่อนปุ่ม 2 ปุ่มนี้เพื่อรับข้อความผ่าน LINE และ SMS แล้วแตะที่ลงทะเบียนเข้าใช้งาน เมื่อลงทะเบียนแล้วก็ จะเข้าสู่หน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้บริการให้บริการแล้วเราก็อ่านรายละเอียดเลื่อนลงมาจนถึงด้านล่างแล้วก็ กด ยอมรับข้อตกลง เมื่อกดข้อตกลงแล้วก็จะขึ้นชื่อที่อยู่เบอร์โทรของเราและให้เรากดเลื่อนยอมรับ การส่งข้อความอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นให้ยืนยันข้อมูลการลงทะเบียน ขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้กดตกลง หน้าจอขึ้นแบบนี้อีกก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่ง ถือเป็นการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เราลองเข้าฟังก์ชัน ตรวจสอบค่าน้ำและชำระค่าน้ำนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วก็จะเข้าสู่ หน้าตาแบบนี้ นะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้ก็คือการ เราได้ชำระค่าน้ำแล้ว และเราลองคลิกเข้าไปดูก็คือประวัติการใช้น้ำของเรานะครับ ก็คือปุ่มด้านล่าง เนี่ยนะครับ มันก็จะบอก ถึงประวัติการใช้น้ำของเราย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ เราก็ลองเข้าไปดูไปศึกษาหาความรู้กันได้เลยนะครับ และการลงทะเบียน ขอคืนค่าประกันน้ำ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนในอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวิธีการลงทะเบียนLine Official ของกปภ.นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ลงตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปนะครับดังนั้นในปัจจุบันนี้มีมาตรการจากรัฐบาลที่ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะรับ เงินประกันการใช้น้ำคืนแก่ผู้ใช้น้ำนะครับ เราก็สามารถลงผ่านตัว Line Official ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ ทางกปภ.ก็มี ให้มาลงใน 3 ช่องทางด้วยกันนั่นคือ ทางเว็บไซต์กปภ. www.pwa.co.th แล้วก็ 2 แอปพลิเคชัน PWA 1662 นะครับ โหลดได้ที่ Play Store และ App Store แล้วก็ 3 ก็ผ่านช่องทาง Line Official ที่ผมแนะนำ วิธีการนี้แหละครับ แล้วก็กด เพิ่ม ID Line ลงไปนะครับ หรือสแกน QR Code นะครับก็เป็นวิธีที่ทางกปภ.นำมาให้กับผู้ใช้น้ำที่ต้องการ ลงทะเบียนในมาตรการช่วยในช่วงโควิด -19 นี้กันนะครับ ดังนั้นในวันนี้ผมก็ได้แนะนำข้อมูล เพื่อเป็นสาระให้กับผู้ใช้น้ำหรือผู้คนที่สนใจก็ เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ